กราบขอโอกาสหลวงตาแล้วอย่างกรณีที่เราเห็นว่าจิตมันส่งออกนอกอย่างเงี้ยค่ะหลวงตาแล้วเราก็เห็นคือเห็นมันแต่เราก็ทำอะไรกับมันไม่ได้แล้วเราก็ห้ามมันก็ไม่ได้เพราะมันก็ไปของมันเอง ใช่ไหมคะเราก็คือแค่รู้ทันมันอย่างนั้นเฉยๆ
รู้เท่าทันให้รู้สึกตัวขึ้นมาทำความรู้สึกตัวว่าให้ตัวอยู่ไหนใจอยู่นั่นทำอะไรใจอยู่กับสิ่งนั้น ตัวอยู่ไหนใจอยู่นั่น ทำอะไรให้มีความรู้สึกตัวอยู่กับสิ่งนั้นตัวอยู่ไหนใจอยู่นั่นทำอะไรให้มีความรู้สึกตัวอยู่กับสิ่งนั้นเดี๋ยวมันก็กลับมาเองแต่ถ้าความรู้สึกตัวอยู่กับสิ่งนั้นขาดไปมันก็จะไป มันก็จะส่งออกไปหาเขา พอมันส่งออกไปหาเขาเรารู้เท่าทันว่ามันส่งออกไปหาเขาเราก็ให้มันมีความรู้สึกตัวมีสติสัมปชัญญะคือความรู้สึกตัวทั่วพร้อมกลับมาอยู่กับที่เรากำลังทำอะไรอยู่ในปัจจุบันขณะ ตัวอยู่ไหนใจอยู่นั่นทำอะไรให้ความรู้สึกตัวทั่วพร้อมอยู่กับปัจจุบันขณะในขณะนั้นตัวอยู่ไหนใจอยู่นั่นทำอะไรใจอยู่กับสิ่งนั้นคือให้มีความรู้สึกตัวทั่วพร้อมคือมีสติสัมปชัญญะ คือความรู้สึกตัวทั่วพร้อมอยู่กับสิ่งที่ทำคำที่พูดสิ่งที่กำลังกระทำอยู่ในปัจจุบันขณะนั้น มันก็จะจิตที่ส่งออกก็จะหายไปเองก็จะหมดไปเอง ไม่ใช่ว่า มาส่งออกเราก็ปล่อยมันส่งออกไปอย่างนั้นไม่ใช่นะคือเราต้องให้มีความรู้สึกตัวหรือกระชากมันกระชากความรู้สึกตัวขึ้นมาแรงๆให้มันกลับมาอยู่กับสิ่งที่เรากระทำอยู่ในปัจจุบัน เดี๋ยวพอเรากลับมาอยู่กับความรู้สึกตัว ที่กำลังทำอะไรอยู่ในปัจจุบัน มันก็จะกลับไปมันก็จะไอความส่งออกนอกมันจะหมดไป พอมัน เราก็ทำแบบนี้นะ เนี่ย เดี๋ยวมันก็ส่งปุ๊บออกไปอีกอะ มันส่งปุ๊บไปก็ทำความรู้สึกตัว เดี๋ยวมันก็ส่งไปปุ๊บก็ให้มันรู้สึกตัวอยู่กับสิ่งที่เรากำลังทำในปัจจุบันนะสิ่งที่เราทำอะไรในปัจจุบันเดี๋ยวมันก็ส่งปุ๊บอีกแล้วแล้วก็ให้มีความรู้สึกตัวเราเห็นจิตส่งออกนอกไปเลยอย่าไปหงุดหงิดรำคาญมันนะมันเรื่องปกติต้องเพราะมันอยู่การฝึกไงฝึกให้เห็นมันแล้วปล่อยมันอย่างอิสระเสรีไม่เอาอะไรเป็นตัวช่วยเลย เราเห็นมันส่งปุ๊บออกไปแล้วก็รู้ทันส่งปุ๊บไปก็รู้ทันให้มัน มีความรู้สึกตัวทั่วพร้อมสติสัมปชัญญะอยู่กับสิ่งที่กำลังทำในปัจจุบัน ไอ้ส่งออกนอกมันก็จะหายไปแต่มันระวังให้ดีนะมัน ปุ๊บมันส่งออกไปแล้วรู้ทันแล้วทำความรู้สึกตัวเราอยู่กับความรู้สึกตัวในปัจจุบันแต่ใจมันว่างโล่งโปร่งเบาสบายใจมันว่างโล่งโปร่งเบาสบายแล้วมันก็ไม่ออกไปเลย แต่ใจเราว่างโล่งโปร่งเบาสบายแช่ไว้เลย แต่ไอ้ความรู้สึกตัวทั่วพร้อมกับสิ่งที่ทำในปัจจุบันไม่เหลือแล้วเพราะอะไรไปอยู่กับใจว่างโล่งโปร่งเบาสบายแทนแต่ที่ทำอะไรก็มันไม่รู้สึกตัวแล้ว แต่มันไปอยู่กับใจว่างโล่งโปร่งเบาสบายแทน ไม่รับรู้อะไรเลยไม่รู้ร้อนไม่รู้หนาว ทำงานอะไรไม่รู้สึกไม่รับรู้อะไรมันความรู้สึกในการรับรู้ในการงานการที่กระทำอยู่ การรับสัมผัส 100% มันหายไป ความรับรู้สัมผัส วิถีกระทบ 100% มันหายไป มันไปอยู่กับความรู้สึกว่างโล่งโปร่งเบาสบาย ว่างๆแช่ว่างๆข้างในอย่างนี้พระเจ้าตรัสว่าจิตวิญญาณเธอไม่ส่งออกข้างนอกแต่เธอสยบติดอยู่ข้างในก็เธอก็มีตัวตนอีก เราต้องดูว่า พอมันสยบติดอยู่ข้างในเอ๊ะทำงานอะไรแต่มันสนใจแต่ใจว่างโล่งโปร่งเบาสบายแสดงว่า ไม่ สติสัมปชัญญะความรู้สึกตัวทั่วพร้อมมันไม่ได้อยู่กับปัจจุบันที่ปัจจุบันขณะที่กำลังทำอะไรอยู่ มันไม่รู้รายละเอียดที่ตัวเองกำลังทำอะไรอยู่ เนี่ยมันไม่รู้รายละเอียดเลยว่ากำลังทำอะไรอยู่เนี่ยรายละเอียดมันไม่รู้ไม่ชัดเจนเลยมันไปอยู่กับใจว่างโล่งโปร่งเบาสบายอย่างนี้ไม่ส่งออกนอกไปหาเขาแต่สยบติดอยู่ข้างในอย่างนี้ก็เหลือตัวตน มีตัวมีตน ก็มีตัวมีตนนี่ถ้ามีตัวมีตนมันสยบติดกับว่างโล่งโปร่งเบาสบายเงี้ยก็ทำความรู้สึกตัวแรงๆให้มัน กลับไปอยู่กับมีความรู้สึกตัวทั่วพร้อมอยู่กับรู้ให้รู้รายละเอียดที่กำลังทำอะไรอยู่ในปัจจุบันนี้ชัดเจน พอมันรู้รายละเอียดที่ชัดเจนปุ๊บมันก็จะไม่ไปอยู่กับใจที่ว่างโล่งโปร่งเบาสบาย นี่พอไปอยู่กับใจว่างโล่งโปร่งเบาสบายเนี่ยความรับรู้เนี่ยรับวิถีกระทบต่างๆหูจมูกลิ้นกายใจ 100% เนี่ยมันจะไม่ 100% ไม่รู้ร้อนไม่รู้หนาวบางคนรีดผ้าอยู่เอาเตารีดวางบนขาอ่อนตัวเองยังไม่ร้อนเลย เนี่ยมันไม่รู้ร้อนรู้หนาวเนี่ยไอ้หนูนี่มาหรือเปล่ายังอยู่หรือเปล่ากลับไปไม่รู้ มันไม่รู้ร้อนไม่รู้หนาวใจสบายขับรถชนบ้านเขา เนี่ยไม่รู้ร้อนรู้หนาวเห็นบอกว่าก่อนมานี่ก็ขับรถคว่ำ ใจสบาย คือมัน ไม่มีสติสัมปชัญญะรู้ตัวทั่วพร้อม 100% กับสิ่งที่ตัวเองกำลังทำอยู่ รับวิถีกระทบรับสัมผัส 100% ตัวเองกำลังขับรถอยู่เนี่ย แต่ สติสัมปชัญญะความรู้สึกตัวทั่วพร้อมในการระแวดระวังภัยในการขับรถมันหายไป สุดท้าย เหลือแต่รถวิ่งไป มีแต่ตัวแต่ใจไปไหนก็ไม่รู้อยู่กับว่างโล่งโปร่งเบาสบายภายในไม่มีขาดสติสติคือความระลึกได้ว่าเรากำลังขับรถอยู่นะ นี่คือสติระลึกได้สัมปชัญญะคือความรู้ตัวทั่วพร้อมเนี่ยสติคือความระลึกได้ว่ากำลังทำอะไรอยู่เฮ้ย นี่เรากำลังขับรถทำไมไปแช่อยู่กับ ว่างโล่งโปร่งเบาสบายใจสงบใจเป็นสุขนิ่งเฉยข้างในได้ยังไงนี่มันกำลังขับรถอันตรายนะนี่สติมันต้องระลึกได้สัมปชัญญะคือความรู้ตัวทั่วพร้อมมันต้องเฮ้ยไอ้รู้สึกตัวทั่วพร้อมอยู่การขับรถขึ้นมา เอ้า ถ้ามันมีสติระลึกได้ว่ากำลังขับรถมันอันตรายมันเภทภัยแล้วก็สัมปชัญญะคือความรู้สึกตัวทั่วพร้อมมันจะต้องออกมาอยู่พร้อมกันสติสัมปชัญญะ เนี่ยมันจะต้องมีสติสัมปชัญญะกำกับตลอดมันก็จะไม่ขับรถชนนู่นชนนี่ เนี่ย นี่ พอมันไม่ส่งจิตออกนอกไปแล้วมันก็ไม่สยบจิตข้างในมันก็เลยรู้สึกตัวในการขับรถชัดเจน 100% เมื่อมันชัดเจน 100% แล้วปุ๊บ สิ่งที่เกิดขึ้นเป็นยังไง ถ้าไม่ส่งจิตออกข้างนอก ไม่สยบจิตอยู่ข้างใน ไม่มีการไปไม่มีการออกไป ไม่มีการเข้าไปข้างในไม่มีการส่งออกข้างนอกไม่มีการเข้าไปหลบข้างใน มันเลยอยู่กับปัจจุบันขณะ ขณะจิตที่เนี่ย มันอยู่ปัจจุบันขณะด้วยตัวของมันเองโดยขาดโดยไม่ต้องใช้กำลังบังคับ เป็นอิสระด้วยตัวของมันเอง ขณะนั้นเนี่ย มันว่างเปล่าไปหมดเลย มันความรู้สึกตัวก็มี 100% รู้สึกตัวทั่วพร้อมในการขับรถเปอร์เซ็นต์ แต่ มันว่างไปหมด ตามันก็เห็น ข้างนอก แต่มัน ทำไมไม่ส่งจิตออกไปเหมือนเดิมวะ ตามันก็เห็นทุกอย่างเลยแต่มันทำไมไม่ส่งจิตออกนอกไปหาใครเลยวะ แล้ว จิตใจมันก็ว่างเปล่าแต่มันทำไมไม่มีจิตส่งออกไปข้างในวะ มันทำไมรู้ตัวตลอดเวลาชัดเจนใสแจ๋วเลยกับการขับรถ มันต้องไม่ส่งออกไปข้างนอกไม่ต้องไม่ส่งไปข้างใน เอ๊ะมันทำไมว่างไปหมดเลยวะเนี่ย แล้วก็ ขณะนั้นเนี่ย พอดีเนี่ยหลวงตาก็ กำลังฟัง เสียงของหลวงปู่เทศท่านสอน อยู่ในรถ ว่า จิตเนี่ย คืออาการของใจที่มันปรุงแต่ง ที่มีความรู้สึกนึกคิดอารมณ์มีอาการปรุงแต่งได้ ส่วนใจนั่นน่ะ มีแต่ความว่างเปล่า เป็นที่เกิดดับของจิตของอาการของใจ ส่วนใจไม่เกิดไม่ดับด้วย มันว่างเปล่าไปหมด ไม่มีแม้แต่ตัวจิตตัวใจ ไม่มีตัวใครไม่มีสัตว์บุคคลตัวตนเราเขาในนั้น มันว่างเปล่าไปหมดเหมือนท้องฟ้าเหมือนจักรวาลเนี่ย แต่ไอ้ที่มีปรากฏอาการเป็นความรู้สึกนึกคิดอารมณ์อะไรได้อันนั้นเป็นอาการของใจหรือเรียกว่าจิตที่ปรุงแต่ง ตอนขณะนั้นเนี่ย หลวงตาก็ทั้งไม่ส่งจิตออกไปข้างนอกและไม่ส่งจิตออกไปข้างใน เหลือแต่การขับรถ แต่ขณะจิตที่ไม่ส่งออกไปข้างนอกไม่ส่งไปข้างในและไม่มีการบังคับ ให้มันไม่ส่งออกและไม่ส่งออกนอกไม่ส่งเข้าในมันไม่ส่งออกด้วยตัวของมันเองไม่ส่งออกไปข้างนอกและไม่ส่งเข้าไปข้างในด้วยตัวมันเอง ขณะนั้นมันว่างเปล่าไปหมดเลย แต่พอฟังเทศบอกว่าใจมันว่างเปล่าแต่อาการของใจมันมีอยู่ เอ๊ะแต่พอสังเกตดูภายในใจจริงๆมันยังมีอาการหนืดๆอยู่หน่อยๆในใจ แต่ความว่างเปล่าที่บอกว่างเปล่ากลับไม่ว่างเปล่าจริง เพราะ มันไม่รู้สึกถึงความว่างแต่มันมีความรู้สึกตึงๆหนืดๆนิดๆในใจ แต่ความว่างยังไม่เคยปรากฏ เอ๊ะ เลย เอ๊ะตาเห็นรูป รูปมันอยู่ตรงนู้น เดิมมันเคยส่งจิตออกไปข้างนอกไปหารูป แต่ตอนนี้รูปก็มีอยู่แต่ไม่ส่งจิตไปหารูป แต่ทำไมมองเห็นรูปวะ เอ๊ะ ทุกทีมันส่งจิตออกไปหารูป แต่คราวนี้มัน สติสัมปชัญญะมันรู้ตัวอยู่การขับรถใจมันว่างเราว่ามันว่าง แต่มันก็มองเห็นรูปได้แต่ทำไมมันไม่ส่งจิตออกไปหารูปแต่มัน ทำไมเห็นรูปได้วะตาอยู่นี่แต่รูปอยู่นู่นเฮ้ย แล้วมือไปกั้นที่ตาตัวเองระหว่างตากับรูปเอ๊ะระหว่างตากับรูปมันว่างนี่หว่าเนี่ย มันเป็นความว่างแต่มันรับรู้ได้ความว่าง พอดี มีเสียงบีบแตรรถ ก็รถอยู่นู่นเสียงแตรรถอยู่นู่นหูอยู่นี่ เอ๊ะ อายตนะภายนอกเสียงอยู่นู่นอายตนะอะไรหูอยู่นี่ แต่เอามือไปกั้นระหว่างหูกับเสียงไม่ได้ส่งจิตออกไปหาเสียง แต่มาทำไมได้ยินเสียงได้วะ แต่ทำไมหูกับเสียงทำให้ได้ยินเสียงโดยที่ไม่ต้องส่งออกนอกมันเป็นความว่าง เฮ้ยความว่างมันรับรู้ได้ความว่างนี่วะเนี่ย แค่นั้นแหละอุ้ยถ้าอย่างนั้นน่ะ ตากับหูเป็นความว่าง ทุกอย่างมันมีเป็นความว่าง ความว่างมันรับรู้ได้ความว่างถ้าอย่างนั้นน่ะไอ้ประตูใจกับธรรมอารมณ์เนี่ยมันต้องว่างนี่วะแต่นี่ทำไมในใจเราไม่มีความว่างอะเนี่ยมีแต่อาการหนืดๆตึงๆทึบๆโอ้ยนี่เราเข้าใจผิดเราไปเอาอาการของใจมาเป็นใจไว้ เราเลยรู้สึกว่าใจของเราทำไมมีอาการทึบๆพอใจของเราเป็นทุกข์ก็รู้สึกว่าใจของเราเป็นทุกข์พออาการของใจเป็นสุขก็รู้สึกว่าใจเราเป็นสุขพออาการของใจไม่สบายรู้สึกใจเราไม่สบายพออาการของใจเป็นยังไงเรารู้สึกว่าใจเป็นอย่างนั้นเลยโอ้ยใจกับอาการมันเป็นอันเดียวกันเลยนี่หว่าเนี่ยอาการของใจเป็นอย่างหนึ่งแต่ใจมันว่างเปล่า แค่นั้นแน่อาการของใจปึ้ง เกิดดับความรู้สึกนึกคิดอารมณ์เกิดดับอยู่ในความว่างของธรรมชาติจักรวาลเลย ใจมันว่างเปล่าเหมือนดั่งท้องฟ้าเหมือนดั่งจักรวาลไปเลย
เขากาหลวงตาอย่างนี้แสดงว่าถ้าเรามีสติสัมปชัญญะเนี่ยรู้ตัวทั่วพร้อมอยู่กับปัจจุบันเราก็จะสามารถทำงานปัจจุบันได้ รู้ ทุกสิ่งทุกสัมผัสและในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็จะเห็นผู้รู้ที่ขยุกขยิกอยู่ภายในใจแต่ว่ามันจะไม่มีอาการของการที่จิตส่งออกไปข้างนอกใช่ไหมคะแล้วก็ไม่ได้มีผู้ที่จะไปนั่งดูว่ามีอะไรเกิดขึ้นข้างในแต่คือทุกอย่างเนี่ยมันจะรู้ของมันเองโดยธรรมชาติใช่ไหมคะหลวงตา
ถูกต้องความรู้นั่นแหละมันว่างเปล่า มันว่างเปล่าจริงๆมันสามารถ มันไม่มีตัวของผู้รู้ด้วย เพราะ ระหว่างหูกับเสียงก็ว่าง ตากับรูปก็ว่าง ใจกับธรรมอารมณ์ก็เป็นความว่าง ความรับรู้เนี่ยมันรับรู้ด้วยความว่าง มันไม่ต้องมีสายไฟไปต่อ ให้มันได้ยินเหมือนสายโทรศัพท์เดี๋ยวนี้โทรศัพท์ก็ไม่ต้องมีสายไฟ <laughs> สายโทรศัพท์ก็ไม่ต้องมีสายไฟเอาโทรศัพท์มือถือแต่ละมือถืออยู่ไกลคนละประเทศก็ไม่ต้องมีสายแล้วเมื่อก่อนมันจะมีสายโทรศัพท์ เดี๋ยวนี้ มันรับรู้ด้วยความว่าง รับรู้ด้วยความว่าง แต่เราเนี่ย ผู้รับรู้เนี่ยมีตัวตน มันไม่ใช่รับรู้ด้วยความว่างแต่ของเราผู้รับรู้มีตัวตนใจเราเลยไม่ว่าง แล้วเราอย่างหนึ่งเราไปเอาอาการของใจมาเป็นใจ พอมีอาการใดๆเราก็บอกว่าใจเราไม่สบาย พอใจไม่สบายใจของเราไม่สบาย พอใจสบายใจของเราสบาย พอใจมันมีอาการโปร่งโล่งเบาสบายมันมีอาการว่างใจของเรามีอาการโปร่งโล่งเบาสบายมีอาการว่าง ใจของเราเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นเลยสุดท้ายอาการของใจเป็นไงใจเราเป็นอย่างนั้นมันผิดตัว
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องแก้ด้วยการที่เห็นว่าการของใจตัวนั้นมันก็เป็นแค่สังขารตัวหนึ่งมันไม่ใช่ ไอตัวธาตุรู้ไม่ใช่ใจตัวจริง
ไม่ใช่ใจ ไม่ใช่ใจ
ค่ะ
ชัดเจนไหม
ชัดเจนค่ะหลวงตา
เมื่อชัดเจนแล้วเนี่ยอยากให้อ่านโพสต์ที่หลวงตาโพสต์ล่าสุดเลยก่อนที่ออกมาเนี่ย แล้วเราจะเข้าใจ เรื่องของหลวงปู่เทศเทศรังสีที่หลวงตาเล่าให้ฟัง อ่านสิ หลวงปู่เทศเทศรังสีที่หลวงตาเพิ่งจะโพสต์ไปเนี่ย
กราบขอโอกาสค่ะหลวงตา ฝึกจิตเห็นใจ ผู้ภาวนาทั้งหลายไม่ว่าจะภาวนาพุทโธ หรือยุบหนอพองหนอ หรือสัมมาอรหังอะไรก็แล้วแต่ เมื่อจิตจะรวมเป็นสมาธิแล้ว ไม่คิดว่าจิตเราจะรวมหรือกำลังรวมอยู่หรืออะไรทั้งหมด แต่มันรวมของมันเองโดยอัตโนมัติ แม้ที่สุดแต่คำบริกรรม แม้ที่สุดแต่คำบริกรรมอยู่นั้น ก็ไม่ทราบมันวางเมื่อไหร่ มันจะมีแต่ความสงบสุขอยู่อันหนึ่งต่างหาก ซึ่งไม่ใช่โลกนี้และโลกอื่น หรืออะไรทั้งหมด และไม่มีใครหรือสิ่งอะไรทั้งสิ้น เป็นแต่สภาพของมันต่างหาก ซึ่งเรียกว่าโลกของจิตในที่นั้นจะไม่มีคำว่าโลกนี้ หรืออื่นใดทั้งสิ้น สมมุติบัญญัติในโลกอันนี้จะไม่ปรากฏในที่นั้น เพราะฉะนั้น ในที่นั้น มันจะไม่เกิดปัญหาอะไรอะไรทั้งสิ้น เป็นแต่หัดจิตให้เป็นสมาธิไว้ แล้วเทียบเคียงกับจิตไม่เป็นสมาธิ ว่าผิดแปลกแตกต่างกันอย่างไร จิตเข้าถึงสมาธิแล้ว เมื่อถอนออกมาพิจารณาในทางโลกกับทางธรรม มันต่างกันอย่างไรกับจิตที่ไม่ได้เป็นสมาธิ จิตกับใจในที่นี้จะพูดถึงเรื่องจิตกับใจให้เข้าใจอีกครั้ง ไหนๆก็พูดถึงเรื่องฝึกหัดจิตคือสมาธิ ถ้าไม่เข้าใจถึงเรื่องจิตกับใจแล้ว ก็ไม่ทราบว่าจะฝึกหัดอบรมสมาธิได้ที่ไหนและอย่างไร เกิดมาเป็นคนหรือสัตว์แล้ว ใครๆก็มีจิตใจด้วยกันทุกคน แต่จิตและใจนี้มันทำหน้าที่ต่างกัน จิต มันคิดให้นึก ให้ส่งสาย และปรุงแต่งไปต่างๆนานา สารพัดร้อยแปดพันเก้า แล้วแต่กิเลสมันจะพาไป ส่วนใจนั้นคือผู้รู้อยู่เฉยๆ ไม่นึกคิด ไม่ปรุงแต่งอะไรทั้งหมด อยู่เป็นกลางๆในสิ่งทั้งปวง ตัวผู้รู้อยู่เป็นกลางๆนั่นแหละคือใจ ใจไม่มีตัวตน เป็นนามธรรม เป็นแต่ผู้รู้เฉยๆ เราจะเอาไปไว้ที่ไหนก็ได้ ไม่ได้อยู่ในกายหรือนอกกาย ที่เรียกว่าไทยวัตถุว่าหัวใจนั้นไม่ใช่ใจแท้ เป็นแต่เครื่องฉีดเลือดให้วิ่งไปทั่วทั้งร่างกาย แล้วยังชีวิตให้เป็นอยู่เท่านั้น ถ้าหัวใจไม่ฉีดเลือดให้เดินไปทั่วร่างกายแล้ว ชีวิตความเป็นอยู่ก็ดำรงอยู่ไม่ได้ ใจตามภาษาชาวบ้านที่พูดกันเป็นประจำ เช่น คำว่า ฉันเสียใจ ฉันดีใจ ฉันร้อนใจ ฉันเศร้าใจ ฉันตกใจ ฉันน้อยใจ อะไรต่อมีอะไรก็เป็นใจทั้งนั้น ก็ใจทั้งนั้น แต่นักอภิธรรมเรียกเป็นจิตทั้งนั้น เช่น จิตเป็นกุศล จิตเป็นอกุศล จิตเป็นอัพยากฤต จิตเป็น กามพจร จิตเป็นรูปาพจร จิตเป็นอรูปาพจร จิตเป็นโลกุตระ แต่ตัวจิตและตัวใจแท้เป็นอย่างไรหาได้รู้ไม่ จิตคือผู้คิด ผู้นึก ผู้ปรุง ผู้แต่ง ต้องใช้อายตนะทั้งหกเป็นเครื่องมือ พอตาเห็นรูป หูฟังเสียง จมูกได้กลิ่น ลิ้นสัมผัสรส กายสัมผัสเย็น ร้อน อ่อน แข็ง ใจนึกคิดอารมณ์ต่างๆตามกิเลสของตนทั้งที่ดีและไม่ดี ดีก็ชอบใจ ไม่ดีก็ชอบใจ ล้วนแล้วแต่เป็นจิตคือตัวกิเลสทั้งนั้น นอกจากอายตนะหกนี้แล้ว จิตจะเอามาใช้ไม่ได้ ท่านแยกออกไปเป็นอินทรีย์หก ธาตุหกผัสสะหก อะไรเยอะแยะแต่ก็อยู่ในอายตนะหกนี้ทั้งนั้น นั่นเป็นอาการลักษณะของจิตที่ผู้ไม่รู้จักนิ่งเฉย ผู้หัดจิตคือผู้ทำสมาธิ จะต้องสำรวมจิตที่มันดิ้นรนไปตามอายตนะทั้งหก ดังที่อธิบายมาแล้วนั้นให้หยุดนิ่งอยู่ในคำบริกรรมพุทโธอย่างเดียว ไม่ให้ส่งส่ายไปมาหน้าหลัง หยุดนิ่งเฉย และรู้ตัวว่านิ่งเฉย นั่นแหละตัวใจ ใจแท้ไม่มีการใช้อายตนะใดๆทั้งหมดจึงเรียกว่าใจ ดังชาวบ้านเขาพูดกันว่า ใจใจคือของกลางในสิ่งทั้งปวงเช่นใจมือ ก็หมายเอาตรงกลางมือใจเท้า ก็หมายเอาตรงกลางของพื้นเท้าสิ่งทั้งปวงหมด เมื่อพูดถึงใจแล้วจะต้องชี้เข้าหาที่ตรงกลางทั้งนั้น แม้ที่สุดแต่ใจคนก็ต้องชี้เอาตรงกลางท่าม เอาตรงท่ามกลางอก แท้จริงแล้วหาได้อยู่ที่นั่นที่นี่ไม่ ดังอธิบายมาแล้วแต่อยู่ตรงกลางสิ่งทั้งปวงหมด เพื่อให้เข้าใจชัดเข้าอีกทดลองดูก็ได้พึง อัดลมหายใจเข้าไปสักพักหนึ่งดู ในที่นั้นจะไม่มีอะไรเลย นอกจากผู้รู้เฉยอย่างเดียว นั่นแหละคือใจ ไม่ใช่ค่ะนั่นแหละใจคือผู้รู้ แต่การจับใจอย่างนี้ จะอยู่ได้ไม่นานอยู่ได้ชั่วขณะที่กลั้นลมหายใจเท่านั้น แต่ทดลองดูเพื่อให้รู้จักว่าใจแท้มีลักษณะอย่างไรเท่านั้น การกลั้นลมหายใจนี้ทำให้ทุกขเวทนาเบาบางลงบ้างผู้มีเวทนามากๆจะต้องกลั้นลมหายใจด้วยตนเองเป็นประจำเป็นยาแก้ปวด หายปวดได้ขนาดหนึ่งดีเหมือนกัน เมื่อรู้ว่าจิตและใจ มีหน้าที่และลักษณะต่างกันอย่างนี้แล้ว ก็จะฝึกจิตได้ง่ายขึ้น แท้จริงจิตและใจก็อันเดียวกันนั่นแหละ พระพุทธเจ้าตรัสว่าจิตอันใด ใจก็อันนั้น การอบรมสมาธิการฝึกหัดอบรมสมาธิ เราฝึกหัดแต่เฉพาะจิตอย่างเดียวก็พอแล้ว เมื่อฝึกจิตได้แล้วก็จะเห็นใจขึ้นมาในที่นั้นเอง หลวงปู่เทศเทศรังสีค่ะ
สาธุ